สวัสดีครับลุงเนท FF นะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire Max อย่างเช่นเคยเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของค่ำคืนวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมใหม่ในคืนวันนี้นะครับผมก็คือกิจกรรมนี้เลยครับถือลูกซองยิงรัวเปลี่ยนแม็กไวนะครับผมนี่ตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายนจนไปถึงวันที่ 26 พฤศจิกายน 2565 เลยนะครับผมก็จะเป็น skin ใหม่ของปืน M1014 หรือว่าลูกซองยาวของเรานั่นเองนะครับผมนี่ครับค่า stat นะครับผมนี่ครับอัตราการยิงบวก2นะครับผมความเร็วในการ reload บวก1นะแล้วก็จะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลงไป1นั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะมีปืนพลาสมามาด้วยนะครับนี่เลยตามนี้เลยนะครับผมก็รูปก็ขึ้นให้อยู่แล้วนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมนะครับผมมาในรูปแบบของตู้สุ่ม 8 ทีนั่นเองนะครับผมและ ลูกซองนะครับ ลุงเนทได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยครับ GM ส่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีชุดใหม่ด้วยนะครับ นี่2ชุดด้วยกันนะครับผมเป็นชุดผู้หญิงและชุดผู้ชายนะครับผมบวกกับบัตรสร้างห้องแล้วก็หนังสือนะครับผม Galaxy Hyperbook ตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวลุงเนทขอรับก่อนเลยแล้วกันนี่ โอเคเปิดเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมอื่นๆก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยนะครับผมสำหรับลูกซองอันนี้อ่ะเดี๋ยวสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวจะหาว่าพี่เนทไม่ได้รีวิวอีกนะครับผมก็เดี๋ยวนี้นะครับจะใช้เพชรที่มีอยู่นะครับผม 17,363 เพชรนะครับผมจะสุ่มให้น้องๆดูนะครับผมว่า มันจะหมดตู้หรือเปล่านะครับผม สำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากไลค์ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดแชร์ฝากไลค์ฝากแชร์กันให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ลุงเนทด้วยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรา สุ่มเลยแล้วกันนะครับเอานี้ออกก่อนนะ ปุ๊บ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าลุงเนทจะได้ลูกซองหรือเปล่านะครับ เพราะว่าปืนพลาสมาก็ลุงเนทก็อยากจะได้นะ เอาจริงๆแล้วก็อยากจะได้อยู่นะครับ ในส่วนของปืนพลาสมานะนี่ ค่าสถานะก็ประมาณนี้เลยนะครับ damage +1เป็นยำบวก1นะครับผม ไปครับครั้งที่2นะทุกคน19เพชรฮะ นี่ไงทุกคนเรียบร้อยเห็นปะ19เพชรก็ได้แล้วอ่ะทุกคนมันก็ไม่ได้ยากนะทุกคน ลุงเนทเอา2อันนี้ออกนะทุกคนนี่ครับสกากับ MP40 นะครับผมในส่วนของลูกซองลุงเนทจะไม่ขอสุ่มแล้วนะครับผมได้พลาสมาแล้วก็พอแล้วนะครับเพราะว่าปืนลูกซองนะครับได้มาจาก GM เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะครับผมเดี๋ยวลุงเนทหากิจกรรมอะไรมาแบบว่า สุ่มดีกว่านี่เอาเป็นกิจกรรมนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับตู้ Lucky Royale นะครับผมที่มาเมื่อวันที่2นะครับพฤศจิกายนจนไปถึงวันที่2ธันวาคม 2565 นะครับก็เป็นอาจจะเป็นในส่วนของปืน SVD นั่นเองนะครับผมก็สลับปืนนี้นะครับลุงเนสจะ เป็นคนที่ชอบใช้ปืนนี้ยิงมากๆเลยนะครับผมสำหรับปืน SVD โอเคไป ตอนนี้นะครับลุงเนสมี ตั๋ว Waypoint Royale อยู่ประมาณ23ตัวนะครับผมก็สุ่มเลยแล้วกันนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์อย่าลืมกดไลค์ให้ลุงเนสด้วยนะครับปะ ไม่มาว่ะทุกคน ครั้งหนึ่งครับ ปึ๊บมาไหมทองไหมไม่ทองครับ เรียบร้อยไหมไม่มานะทุกคนโอเค เหลืออีก3ใบทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เฮ้ยตรงนี้รับได้นี่หว่าเดี๋ยวนะ รับข้างๆก่อน โอเคนะครับมี5ใบฮะ หมุนเลยแล้วกันนะครับ จะออกไหม ได้ไอวอล ไม่มามีด โอ้โห มาไหม ลุ้นเลยแล้วกันนะครับ ก็ยังไม่ได้นะครับผมมา ลุงเนสต้องเอาให้ได้นะครับผมสำหรับ skin ปืน SVD skin นี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเนสด้วยนะครับผมเพราะว่าหลังจากนี้นะครับจะเป็นการใช้เพชรสุ่มแล้วนะครับผมใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ลุงเนสด้วยนะครับมา600เพชรครับทุกคน ทองต้องมาแล้วแหละนี่ไงทองมา2อันด้วยทุกคนเห็นไหม ถาวรอันนึงเช่าอันนึง มันก็ค่าเท่ากันด้วยเฮ้ยอันนี้ถาวรโอ้โห เสียดายว่ะไม่ใช่ปืน SVD ของเราว่ะทุกคนมา ตอนนี้ดาวได้มา50ดวงแล้วนะทุกคน มาครับ ทองมาอีกทองมา2อันทุกคน มาไหมเรียบร้อยไหมทุกคน โอเค มาแล้วครับผมเรียบร้อยฮะสำหรับปืน SVD ของเรานะครับ และทองอีกอันหนึ่งคืออะไร อ๋อปืนนี้นะครับแล้วก็ มี Ice Wall Bunker ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับผมในส่วนของกิจกรรมในช่วงนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีตู้ Diamond Royale ด้วยนะครับผมแล้วก็ อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเฮ้ย เพิ่งเห็นปืนอะไรวะเนี่ย ทอมสันเหรอทุกคน โอ้ จัดไหมทุกคน หรือว่า คลิปหน้าดีเอาคลิปนี้แหละนะครับผมมา สุ่มให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมว่าเดี๋ยว คลิปมันจะเร็วเกินไปนะครับผมเพราะว่าปืนลูกซองนี้ลุงเน้นได้มาแล้วนะลุงเน้นก็ไม่สุ่มต่อนะ ขอเป็น skin ปืนทอมสันแล้วกันมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก็ลุงเน้นมีตั๋วอีโวอยู่ประมาณ21ใบนะทุกคนไปครับทุกคน จะได้หรือเปล่านะครับ จะได้ไหม จะได้ไหม ปั๊บ โอ้โหพิมพ์เขียวไม่ออกพิมพ์เขียวไม่ออกแต่คิดตันมา กองไฟครับ ไปครับ อีก5ใบไปทุกคนต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้นี่ไงมา1ใบ2ใบใบไหม2ใบไหม โอ้ โอเคไม่เป็นไรมา1ใบก็ยังดีนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ skin นะครับเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ โอ้อันนี้อัตราการยิงนี่ จริงๆแลกได้แล้วนะครับอันนี้แล้วก็ โอ้โห damage อันนี้แม่นยำในเมื่อสุ่มแล้วนะครับก็ลองดูให้มันสุดเลยแล้วกันนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ให้ลุงเนทด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงเนททำคลิปต่อๆไปนะทุกคนช่วงนี้ไม่ค่อยมีแบบ <laughs> ไม่หมดไฟกับ Free Fire นะทุกคนก็อย่าลืมไลค์กันเยอะๆแล้วกันนะครับผมขอกำลังใจกันหน่อย มาไหม โอ้โห ไม่มานี่เหลือใบเดียวแล้วนะเอ้ยมาอีกใบนึงทุกคน เรียบร้อย มา2ใบแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยว ขอดูเลยดีกว่านะครับผมว่าเอาเป็น skin ไหนดี อันนี้ก็ดีนะจริงๆอันนี้ก็ดีนะ แต่ว่าอันนี้ก็อยากได้นะครับผม ในเมื่อสุ่มแล้วเอาให้มันแบบตัวตึงไปเลยดีกว่าไหมใช่ไหมทุกคน ใช่ไหม ถ้าใช่อย่าลืมกดไลค์ให้ลุงเนทด้วยนะทุกคน ใบนี้ใบเดียวได้เลยรับรองเป้งโอ้โหเลยว่ะ ไปฮะ270เพชรต้องมาครับ สักหนึ่งใบนะทุกคน ไม่มาวะเนี่ยมันชอบเลยตรงนี้ทุกทีเลยว่ะ เนี่ยตรงนี้เลยนะ มาไหม ใบสุดท้ายเนี่ยลุงเน้นว่าน่ากลัวว่ะ <laughs> ลองดู ต้องมาแหละ โอ้โหนี่เห็นไหมมันไม่ยอมหยุดอะตรงเนี้ยเลยทุกทีเลย เลยตลอด รับนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไปอีก270เพชรครับทุกคนไป มา ต้องมาแล้วแหละ ในเมื่อแรกแล้วก็ต้องเอาอันนี้ สุดๆไปเลยนะครับผม ตัวท็อปสุดต้องมา มาไหม ใบเดียวอุ้ย ได้หินแปลงร่างด้วย ไปครับ โอ้โหตอนนี้เพชรเหลือ 15,055 เพชรแล้วนะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม คลิปเดียว3กิจกรรมอ่ะทุกคน ใบสุดท้ายออกยากกว่าทุกคน <laughs> เอาไงดีวะจะหยุดหรือว่าจะไปต่อดีวะทุกคน ต่อไหม มันต้องต่อเลยวะมันจะสุดอยู่แล้วล่ะมันแค่อันเดียวอ่ะทุกคน ดินเขียวอันเดียวอ่ะ ไป มาครับต้องมาโอ้โหนี่เลยเห็นปะ 1,400แล้วนะเอ้ย 14,000แล้วนะเหลือ 14,000แล้วนะ ไปครับ กดทิ้งเลยแล้วกัน โอ้โหกดทิ้งก็ยังไม่มาทุกคนคิดดูดิ เนี่ยเลยไหมเห็นไหม มันเลยอ่ะเฮ้ยมาทุกคนเรียบร้อย โอเค ได้อยู่นะครับผมเรียบร้อยครับสุดยอดไปเลยครับผมสำหรับ ปืน ทอมสันของเรานะครับผมนี่ได้มาแล้วนะฮะ ก็รับพิมพ์เกี่ยวกันเลยแล้วกันมาแลกเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับทอมสัน skin ที่ตึงที่สุดนะครับผมก็จะใช้3พิมพ์เขียวแล้วก็7หินแปลงร่างนั่นเองนะครับ แลกเลยแล้วกันนะครับเรียบร้อยสุดยอดไปเลยนะครับผมนี่ครับได้มาแล้วฮะ สำหรับปืนทอมสันของเรานั่นเองนะครับผมนี่ สีทองแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็กดตกลงไปเลยแล้วกันนะครับโอเค เรียบร้อยนะครับผมสำหรับกิจกรรมในช่วงนี้นะครับผมกิจกรรมในคืนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงเนทด้วยนะครับผมแล้วก็ก่อนนอนนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคืนนี้ ฝันดีทุกคนนะครับ